ไสยสื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังวันนี้มาพบกับทีมอโยสิรินะคะในช่วงไสยสื่อพอดแคสต์ค่ะไสยสื่อพอดแคสต์นะคะเป็นพอดแคสต์ที่จะพาคุณผู้ฟังเนี่ยนะคะไปรับฟังความเชื่อทางไสยศาสตร์และสื่อนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะเราก็มีหัวข้อไสยสื่อกับสื่อภาพยนตร์ค่ะ ไสยสื่อกับสื่อภาพยนตร์นะคะอย่างที่เราเนี่ยรู้ๆกันว่าวงการหนังไทยเนี่ยได้มีหนังสยองขวัญมากมายเลยค่ะหรือที่เรียกกันติดปากว่าหนังผี หรือที่เรียกกันในสากลว่า horror movie ค่ะ ประเทศไทยของเราเองนะคะมักมีหนังสยองขวัญมากมายแทบจะมีให้ดูได้ทั้งปีเลยทีเดียวค่ะซึ่งความเชื่อและเรื่องผีของไทยเรานั้นนะคะสามารถทำได้ดีและแพร่หลายในหลายประเทศเลย ซึ่งหนังผีส่วนใหญ่นะคะมักมาคู่กับไสยศาสตร์เสมอค่ะ และในปีนี้นะคะหนังผีที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายอย่างในหลายทวีปนะคะก็เป็นหนังผีจากไทยเราเองอีกด้วยนะคะ ก็เรื่องที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้เลยค่ะคือเรื่องร่างทรงค่ะ ร่างทรงนะคะเป็นภาพยนตร์นะคะที่เกี่ยวกับความเชื่อทางไสยศาสตร์ท้องถิ่นจากภาคอีสานของไทยค่ะ โดยหนังเรื่องนี้นะคะจะโฟกัสที่ครอบครัวหนึ่งนะคะที่เชื่อในเรื่องเทพเจ้าที่เคารพบูชาและทำหน้าที่เป็นร่างทรงแต่ปรากฏว่าพวกเขาเนี่ยต้องเผชิญกับดวงวิญญาณและภูตผีที่แปลกประหลาดที่อาจจะต้องเปลี่ยนแนวคิดของพวกเขาไปตลอดกาลเลยทีเดียวค่ะในเรื่องย่อเนี่ยนะคะได้ระบุไว้ชัดเจนมากเลยค่ะว่าเป็นหนังผีกับความเชื่อทางไสยศาสตร์ท้องถิ่นของภาคอีสานไทยทำให้ได้เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าสื่อกับไสยศาสตร์เนี่ยยังคงเป็นความเชื่อของคนไทยเสมอมาค่ะและในการที่มีภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยทำให้พิธีกรรมทางไสยศาสตร์ของไทยเนี่ยน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆค่ะทำให้หลายประเทศเนี่ยกำลังค้นหาหรือค้นคว้าทางด้านไสยศาสตร์ของประเทศไทยกันเลยทีเดียวอีกทั้งนี้นะคะอย่าง The Standard เนี่ยสื่อข่าวชั้นนำได้มีหัวข้อเกี่ยวกับกระทู้5ความเชื่อทางไสยศาสตร์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านภาพยนตร์ด้วยค่ะ ได้แก่พิธีกรรมใดบ้างไปฟังกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่พิธีกรรมแรกกันเลยนะคะพิธีกรรมดีดน้ำมันพรายให้รักให้หลงค่ะ ในเรื่องผีสามบาทตอนน้ำมันพรายเนี่ยน้ำมันพรายนะคะถือเป็นเรื่องราวของไสยศาสตร์เชิงชู้สาวที่คนไทยเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะแต่ไม่มีใครรู้นะคะว่าน้ำมันพรายที่แท้จริงเนี่ยเป็นอย่างไรแต่ที่ได้ยินกันมาจากรุ่นสู่รุ่นคือเป็นน้ำมันที่ได้มาจากการใช้เทียนลนคางหญิงตายทั้งกลมค่ะ โดยที่ผู้ใช้เนี่ยจะต้องมีอาคมแก่กล้าและเมื่อใครโดนน้ำมันพรายนะคะก็จะตกอยู่ในภวังค์ทั้งรักทั้งหลงของคนที่ทำของใส่เลยและพิธีกรรมที่2นะคะเป็นพิธีกรรมนอนลงสะเดาะเคราะห์ต่ออายุค่ะในภาพยนตร์เรื่องลงต่อตายเนี่ย ทุกๆปีนะคะ เราจะเห็นได้จากข่าวงานนอนโลงศพสะเดาะเคราะห์ที่จัดขึ้นเป็นประจำเลยค่ะ ในทุกปีเนี่ยแทบจะมีทุกภาคของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนตัว และสุดท้ายนะคะ ข่าวนี้เนี่ยก็ได้เข้าไปอยู่ในความสนใจของผู้กำกับอย่างคุณเอกชัยเอื้อครองธรรมค่ะ ที่มีประสบการณ์ร่วมเกี่ยวกับความเชื่อนี้เลยทีเดียว เพราะเขาเนี่ยเคยมีเพื่อนที่บ้านขายโลงศพนะคะ พอได้เห็นข่าวการนอนโลงศพและข่าวเหนือธรรมชาติเกี่ยวกับโลงศพอีกหลายครั้งนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยคุณเอกชัยก็เริ่มสืบค้นข้อมูลและลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์ คนที่ร่วมงานนอนโลงศพสะเดาะเคราะห์จนได้ออกมาเป็นภาพยนตร์โลงต่อตายค่ะ และความเชื่อต่อมานะคะ เป็นความเชื่อที่ทีมเองเนี่ยก็เชื่อเหมือนกันค่ะ เป็นความเชื่อเรื่องเคาะจานเรียกผีค่ะ ในภาพยนตร์เรื่องคนเห็นผี10นะคะ ตอนเด็กๆเนี่ยเราจะเคยได้ยินผู้ใหญ่เนี่ยบอกว่าอย่าเคาะจานนะ เดี๋ยวผีมา แต่พอโตมาแล้วเนี่ยเราเริ่มไม่มั่นใจแล้วค่ะว่าเป็นอุบายหลอกให้เด็กกินข้าวเรียบร้อยตามมารยาทบนโต๊ะอาหารหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเนี่ยความเชื่อดังกล่าวนะคะ ไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยค่ะ ยังมีในหลายประเทศอีกด้วย และในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ จะมีผู้กำกับเป็นสองพี่น้องตระกูลแปงนะคะ ที่เติบโตและโตมาในไสยศาสตร์ด้านนี้ ในประเทศฮ่องกงด้วยค่ะ ก็เลยกลายมาเป็นภาพยนตร์คนเห็นผี10ค่ะ และต่อมานะคะเป็นความเชื่อตีสามเวลาอาถรรพ์ที่ผีจะมาค่ะ ในเรื่องตีสามคืนสามเนี่ยก็จะมีเรื่องเล่าความเชื่อว่าเวลาตีสามนะคะเป็นช่วงเวลาของวิญญาณค่ะ และสิ่งลี้ลับ หรือแม้กระทั่งสิ่งของทางไสยศาสตร์ หรือว่ากลายเป็นการปล่อยของทางสายเวทกันเลยทีเดียว ทิมเนี่ยเป็นคนที่มีการตื่นตกใจตื่นในช่วงเวลานี้เนี่ยแล้วก็กลัวช่วงเวลานี้มาก เพราะว่าได้ยินความเป็นมาเกี่ยวกับว่าถ้าเราตื่นในช่วงเวลาตีสามเนี่ยเป็นเวลาที่ผีจะออกมาพอดี อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของคุณผู้ฟังแล้วกันนะคะ แต่ว่าส่วนตัวของทีมแล้วเนี่ยกลัวในเวลานี้มาก แต่ก็ยังไขข้อสงสัยไม่ได้เพราะตัวทีมเองก็ยังไม่เคยเห็นผีเหมือนกันค่ะ และความเชื่อสุดท้ายนะคะ ในความเชื่อที่ว่าทำร้ายพ่อแม่ตายไปเป็นเปรต จากเรื่องเปรตวัดสุทัศน์นะคะ จากตำนานเล่าขานนะคะ ที่เล่าต่อกันมาตั้งแต่กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยว่าเมื่อเกิดโรคหาแล้ว ผู้คนล้มตายไปจำนวนมากค่ะ ทั้งเมืองเนี่ยเต็มไปด้วยซากศพจนไม่สามารถเผาได้ทัน แล้งนะคะ จึงมารุมทำร้ายซากศพค่ะ เช่นเดียวกันเลยนะคะ กับที่บริเวณวัดสุทัศน์ค่ะ มีเรื่องราวกันว่าเปรตมักปรากฏกายในยามค่ำคืนค่ะ จนกลายเป็นตำนานเล่าขานกันว่า แล้งวัดสะเกต เปรตวัดสุทัศน์ค่ะ ก็จากที่ทีมได้เล่าไปนะคะ จากความเชื่อต่างๆ และใน ภาพยนตร์ต่างๆ ที่นำความเชื่อมารวมด้วยเนี่ย จะเห็นได้เลยค่ะ ว่าด้านภาพยนตร์ไทยเนี่ย ได้มีการนำความเชื่อทางไสยศาสตร์มาสร้างภาพยนตร์ต่อกันอย่างมากมายเลยค่ะ สุดท้ายนี้แล้วนะคะ ตัวพิธีกรรมเนี่ยเป็นเพียงแค่ความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ ในทางกลับกันเนี่ยยังมีคนส่วนใหญ่นะคะ ที่ตั้งคำถามกับความเชื่อทางพิธีกรรมนี้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ หรืออย่างที่มีคนพูดว่าคนตายพูดไม่ได้ เราก็ต้องไปหาข้อพิสูจน์กันต่อไปค่ะ และสุดท้ายก่อนจะจากกันไปนะคะ ทีมอยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมภาพยนตร์และใช้วิจารณญาณในการรับฟังพอดแคสต์จากไสยสื่อกันค่ะ สำหรับ EP นี้ สวัสดีค่ะ
ไสยสื่อ